สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาฝึกวิชาชี่กง กายบริหารผสานลมปราณพิชิตโรคโควิดกันนะครับ
ครับ
ครับ ก็มีทั้งหมด 5 ท่า
ใช่ครับ
ครับ เริ่มต้นท่าที่ 1 กางเท้าออก หายใจขึ้น หายใจเข้า หายใจเข้าขึ้น กั้นลมหายใจ หายใจออกทางปาก หายใจเข้าทางจมูก กั้นลมหายใจ หายใจออกทางปาก ทำทั้งหมด 6 ครั้ง ท่าที่ 2 กางเท้าออก หายใจเข้าทางจมูก หายใจออก พ่นลมหายใจออกทางจมูก หายใจเข้า หายใจออก แล้วพ่นลมแรงออก ท่าที่ 3 กางเท้าออก มือกำเป็นกำปั้น ทุบไปที่บริเวณไหล่ แล้วค่อยๆไล่ลงมา ตามอวัยวะภายใน จากไหล่ลงไปจนกระทั่งถึงบริเวณใกล้ๆขาพับ ทั้งหมด 9 จุด ท่าที่ 4 กางเท้าออก มือกำเป็นกำปั้น ทุบลงไปที่บริเวณเหนือสะดือ ค่อยๆไล่ลงมาทั้งหมด 6 จุด ท่าสุดท้ายท่าที่ 5 สองมือวางไว้บริเวณใต้สะดือ นิ้วโป้งวางอยู่ที่สะดือ ใจกลางฝ่ามือประสานกัน ตาหลีปรือ มองผ่านจมูก มองผ่านทรวงอก เฝ้าที่บริเวณใต้สะดือ ณ จุดที่มือประสานกันอยู่ จิตสงบผ่อนคลาย ใบหน้ายิ้มเล็กน้อย ข้างใน รู้สึก ร้อนๆอุ่นๆอยู่ข้างใน วิชาชี่กง กายบริหารผสานลมปราณทั้ง 5 ท่า แฝงภูมิปัญญา 5,000 ปีของชาวจีนอยู่ในนี้ ฝึกอยู่เป็นประจำ ร่างกายแข็งแรง สุขภาพดี ป้องกันโรคโควิดได้แน่ๆครับ อาจารย์เฉินครับ
ขอให้ฝึกทุกวันทุกวันร่างกายแข็งแรงแน่นอนนะเราอยู่ที่平静ก็บอกว่า正气足ก็ไม่โรคก็หาเราไม่ได้อยู่ที่平静เรียก正气存来内存内邪不可干，就是จะเป็นพวกอะไรเป็นพวกเราแข็งแรงขึ้น โรคมาหาเราไม่ได้ มาป้องกันโรคติดต่อร่างกายแข็งแรงทำให้เราชีวิต ยืนขึ้นโอเคครับร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง พลังชีวิตดี
อะไรชีวิตดี
โรคไม่ถามหาแน่ เข้ามาไม่ได้แน่
เข้าไม่ได้
อาจารย์ครับ อาจารย์เป็นคุณหมอที่ทันสมัยมากเลยครับ อาจารย์ออกกำลังกายด้วยวิธีการของชี่กงอยู่เป็นประจำ การออกกำลังกายด้วยวิธีการของชี่กงเนี่ย มันดียังไงครับ
คือการออกกำลังกายแบบชี่กงเนี่ยมันก็ คล้ายคลึงกับการออกกำลังกายทั่วไปนะแต่ว่าเราเน้นการบูรณาการ3สิ่ง คือกายจิตและพลังให้มันประสานรวมกันและฝึกไปด้วยกันเพราะฉะนั้นผลของการออกกำลังกายเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยแข็งแรงขึ้นอย่างทวีคูณนะครับ สำหรับโควิดเนี่ย
ครับ
มันมุ่งทำร้ายปอด
อืม
นะครับโดยที่อวัยวะปอดเนี่ย เป็นอวัยวะที่ ควบคุมดูแลผิวหนังและรูขุมขน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำในขณะเดียวกันเนี่ยรูขุมขนเนี่ยก็จะสามารถที่ระบายพิษจากปอดออกไปได้ด้วย
อืม
เพราะนั้น เราเน้นการออกกำลังกายที่จะต้องมีเหงื่อออก พอสมควรหรือมากๆเพื่อที่จะ ระบายพิษจากปอดออกไป ขณะเดียวกันอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือตัวโควิดเนี่ย มันเป็นหยินที่มีพลังเย็น มันเจริญเติบโตในที่ที่อากาศหนาวถ้าเราทำร่างกายของเราให้อบอุ่นไว้เนี่ย มันก็จะ ไม่เหมาะสมเป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมที่มันจะเจริญเติบโตในร่างกายของเรา ก็จะทอนกำลังของมันลงไปทำให้เรากำจัดมันง่ายขึ้นด้วยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ